ขอสวัสดีผู้ปกครองนักเรียนชั้นม.2/14 ทุกคนนะครับผมอาจารย์อั๋นนะครับอาจารย์ที่ปรึกษาประจำห้องนะครับวันนี้จะมาแนะนำผู้ปกครองเกี่ยวกับนะครับการเรียนการสอนนักเรียนผ่านระบบสื่อสารทางไกลนะครับ ก็อย่างที่ผู้ปกครองทราบว่า ประเทศไทยนะครับก็คือมีสถานการณ์การระบาดของไวรัสโควิด -19 นะครับทำให้ระบบการเรียนการสอนหรือการศึกษาของไทยเนี่ยต้องมีการเปลี่ยนแปลงไปนะครับเพื่อรองรับสถานการณ์ตรงนี้นะครับแล้วก็หลีกเลี่ยงอันตรายที่จะเกิดขึ้นกับบุตรหลานของเรานะครับก็เลยต้องเปลี่ยนเป็นการศึกษานะครับที่บ้านหรือศึกษาทางไกลที่เรารู้จักกันนะครับตรงนี้แหละนะครับผมจะมาทำความเข้าใจกับผู้ปกครองนะครับเพื่อให้ผู้ปกครองได้เข้าใจตรงกันนะครับ การเลือกรูปแบบการศึกษารูปทางไกลเนี่ยนะครับผมขอแบ่งเป็น2กรณี ใหญ่ๆนะครับก็คือกรณีแรกเนี่ยกรณีที่บ้านผู้ปกครองเนี่ยมีอินเทอร์เน็ตนะครับถ้ามีอินเทอร์เน็ตเนี่ยผู้ปกครองสามารถ ใช้ระบบที่เขาเรียกว่าระบบออนไลน์นะครับก็คือเข้าไปที่เว็บไซต์นะครับ www.dltv.ac.th นะครับให้นักเรียนเข้าไปที่เว็บไซต์เนี่ยใช้มือถือก็ได้นะครับใช้ คอมพิวเตอร์ก็ได้นะครับสามารถเข้าไปที่เว็บไซต์นี้แล้วก็เข้าเรียนนะครับสำหรับในกรณีที่ไม่มีอินเทอร์เน็ตนะครับเขาเรียกว่าให้เรียนผ่านระบบ on air นะครับหรือที่เรียกว่าทางทีวีนะครับก็ถ้าผู้ปกครองมี จานรับสัญญาณนะครับดาวเทียมไม่ว่าจะเป็น Ku band นะครับหรือ C band นะครับก็ นะครับสามารถรับชมได้แล้วก็อีกประเภทหนึ่งนะครับก็คือแบบที่ทางบ้านผู้ปกครองติดตั้งนะครับ ระบบ เขาเรียกว่าดิจิตอลทีวีหรือมีกล่องรับสัญญาณดิจิตอลทีวีนะครับอันนี้ก็สามารถดูได้เช่นกันนะครับ ในการ สอนนะครับ ก็คือจะแบ่งเป็นรอบนะครับรอบแรกนะครับก็จะเรียนตั้งแต่ 8:30 นจนถึงบ่าย 2:30 นนะครับอันนี้รอบแรกรอบ2นะครับเริ่มแต่บ่าย 2:30 นจนถึง 2 ทุ่มครึ่งนะครับแล้วก็รอบสุดท้ายเนี่ยก็คือจะเริ่มตั้งแต่ 2 ทุ่มครึ่งเป็นต้นไปนะครับ การ สอนนะครับก็คือจะมีการ วนนะครับรีรันนะครับก็คือหมายถึงว่าจบรอบแรกแล้วก็จะต่อนะครับวิชาแรกจบแล้วนะครับวิชา2 3 4 5จบนะครับเราพอถึงรอบ2ก็จะเริ่มวิชาที่1ใหม่อันนี้เป็นต้นก็จะเวียนเป็นรอบๆไปนะครับซึ่งเขาทำรองรับเพื่อในกรณีที่นักเรียนนะครับไม่ได้เรียนในรอบแรกหรืออาจจะไม่ว่างหรืออาจจะติดธุรกิจสำคัญอะไรเงี้ยก็สามารถมาเรียนในรอบที่2ได้นั่นเองนะครับ ในกรณีที่มีอินเทอร์เน็ตนะครับ เข้าเรียนผ่านทางเว็บไซต์ www.dltv.ac.th ขอย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับซึ่งเมื่อผู้ปกครองนะครับหรือนักเรียนเนี่ยเข้าไปดูในเว็บไซต์นี้ก็จะเห็นหน้าต่างแบบนี้นะครับก็จะมีช่องรับสัญญาณนะครับ ทั้งหมด15ช่อง นะครับก็สำหรับนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่2เนี่ยให้เลือกนะครับช่อง DLTV 8นะครับในการเรียนรู้นะครับหรือในอีกกรณีหนึ่งนะครับก็ให้นักเรียนเนี่ยโหลดติดตั้งแอปพลิเคชัน DLTV ได้เลยนะครับก็จะเป็นรูปหน้าตาก็จะเป็น ไอคอนสีเหลืองๆนะครับ DLTV ตรงนี้สามารถโหลดได้นะครับกรณีที่ โทรศัพท์นักเรียนเป็นระบบ Android ก็โหลดที่ Play Store นะครับหรือถ้าเป็นของ iOS ก็ใช้เป็น App Store นะครับก็เข้าไปแล้วพิมพ์ว่า DLTV แล้วก็กดโหลดติดตั้งได้เลยนะก็จะมีหน้าต่างนี้ขึ้นมาเหมือนกันนักเรียนก็เข้าไปดูที่ช่องสัญญาณที่8ได้เลยนะครับ ในกรณีที่ไม่มีอินเทอร์เน็ตนะครับ อันนี้ต้องดูผ่าน ทีวีระบบ on air นั่นเองนะครับ ก็ถ้าผู้ปกครองติดตั้งจานรับสัญญาณนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Ku band หรือ C band Ku band ก็คือจะเป็นจานแบนๆแบบนี้นะครับ ถ้าเป็น C band ก็จะเป็นจานสีดำๆเป็นตาข่ายนะครับ ให้ผู้ปกครองเนี่ยนะครับ หรือนักเรียนนะครับ เข้าไปเรียนนะครับ โดยช่องรับสัญญาณจะอยู่ที่ช่อง 186 จนถึง 202 นะครับสำหรับ Ku band และ C band นะครับ เวลาเข้าไปดูเนี่ยก็ให้เลือกนะครับช่องเหล่านี้ให้ดูเป็นช่อง DLTV 8 นะครับ เป็นช่องของม2นะครับ ดูว่าเขาอยู่ที่ช่องไหนนะครับ แล้วเลือกดูที่ช่องนั้นนะครับสำหรับผู้ปกครองที่มีกล่องดิจิตอลทีวีนะครับเขาจะถ่ายทอดสดในช่องที่ 37 ถึง 53 นะครับ โดยนะครับของม2เนี่ยจะอยู่ที่ช่อง 47 นะครับ ให้เลือกดูที่ช่องนี้นะครับ ในเรื่องของการบริหารจัดการการเรียนของนักเรียนในช่วงที่อยู่ที่บ้านนะครับ ต้องเรียนผู้ปกครองว่ามีการเช็คเวลาเรียนของนักเรียนนะครับ ทุกวันนะครับ โดยที่ทางครูเนี่ยผมและครูทรายเนี่ยได้ออกแบบแบบฟอร์มนะครับ ให้นักเรียนเข้าไปบันทึกการเรียนเนี่ยวันละ 2 ครั้งนะครับ โดยรอบแรกเนี่ยให้เช็คครั้งแรกช่วงเวลา 8:20 จนถึง 8:40 ให้เข้ามานะครับ แล้วก็ทำการเช็คเวลาเรียนนะครับ แล้วก็ช่วงบ่ายนะครับ ก็คือช่วงเที่ยง 20จนถึงเที่ยง 40 เนี่ยก็เข้าเช็คอีกรอบนึงต้องเช็ค 2 รอบนะครับสำหรับนักเรียนที่ไม่สามารถเรียนรอบแรกได้ ก็มาลงเรียนรอบที่2นะครับเช็คครั้งแรกช่วงบ่าย 2:20 นะครับ แล้วก็ ถึงบ่าย 2:40 นะครับ ช่วงที่ 2 ก็จะเป็น ช่วง 5:20 นะครับ จนถึง 5:30 เป็นต้นไปนะครับนะ ในเรื่องของการเรียนเนี่ยก็จะมีการติดตามผลการเรียนนะครับ โดยที่นักเรียนเนี่ยจะต้องมีการบันทึกแบบฟอร์มนะแบบโทษทีนะครับ บันทึกข้อมูลนะครับ การเรียนรู้ลงในแบบฟอร์มที่ทาง ครูเนี่ยได้จัดทำขึ้นนะครับ โดยที่ต้องส่งให้อาจารย์เนี่ยทุกวันนะครับ ก็คือพูดง่ายๆว่า คีย์ข้อมูลนี่แหละนะครับ ลงในแบบฟอร์มนี้นะครับ พิมพ์ส่งเลยนะครับ แล้วก็มีการบันทึกรูปภาพการเรียนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรูปที่ตัวเองกำลังนั่งอยู่กับทีวี หรือว่ากำลังศึกษาอยู่ทางคอมหรือทางโทรศัพท์ก็แล้วแต่นะครับ ที่ต้องส่งให้อาจารย์นะครับ เพื่อเป็นหลักฐานเนาะนะครับ ต้องเรียนผู้ปกครองอย่างนี้ครับ ถ้าผมแนะนำนะครับ ผมคิดว่า ระบบที่น่าจะโอเคสุดและง่ายสุดนะครับ ก็น่าจะเป็นระบบ ออนไลน์นะครับ ถ้ามีอินเทอร์เน็ตนะครับผมแนะนำว่าให้ใช้ระบบออนไลน์ดีกว่า มันเข้าง่ายนะครับ แล้วก็ดูได้ง่ายมากเลย แต่ถ้าเป็น on air เนี่ย มันจะลำบากนิดนึงนะครับ แต่ถ้าท่านไม่มีอินเทอร์เน็ตจริงๆ ก็ไม่เป็นไรครับ ก็เข้าใจกัน ก็ให้ใช้ระบบ on air ไปนะครับ ดูทางทีวีไปนะครับ อีกประการหนึ่งนะครับ ที่อยากทำความเข้าใจกับท่านผู้ปกครองเลยก็คือว่าในการเรียนการสอนผ่านระบบทางไกลนี้นะครับ ท่านอาจจะมองว่ามันยุ่งยากมันลำบากนะครับมันแปลกมันอะไรนักหนามันเยอะไปหมดเลยนะครับทำไมต้องมาลำบากอะไรแบบนี้มีค่าใช้จ่ายเพิ่มหรือเปล่ามีอะไรเงี้ยนะครับ ผมต้องเรียนว่า ด้วยสภาวะสถานการณ์นะครับโรคระบาดแบบนี้นะครับ การศึกษาไทยเนี่ยจะมีการปรับเปลี่ยน นะครับ อย่างมากเลยนะครับและก็แนวโน้มจะผลักดันมาแนวการเรียนสื่อแบบนี้ก็คือออนไลน์ มากขึ้นและจะดันไปแนวนี้อย่างแน่นอนนะครับนะเหตุผลเพราะอะไรเพราะว่าโรคระบาดเนี่ยมันเกิดขึ้นแล้วมันก็อยู่กับเราตลอดครับผมยกตัวอย่างนะครับเช่นโรคซาร์หรือโรคเอดส์ เจอขึ้นมาเมื่อกี่ปีที่แล้วก็ไม่รู้แต่ว่าทุกวันนี้มันก็ยังอยู่ แต่เราควบคุมมันได้นะครับก็คือมีวิธีการศึกษาและมีวัคซีนมีอะไรมีรักษาโรคแต่โรคโควิดตอนนี้มันยังนะครับถึงแม้ว่าอนาคตมันจะมีวัคซีนแล้วก็ตามแต่มันก็ยัง อยู่กับเรานะครับฉะนั้นเนี่ยการผลักดัน การเรียนโดยใช้ ระบบแบบนี้ระบบออนไลน์ระบบสื่อทางไกลเนี่ยมันก็จะถูกผลักดันไปอนาคตอย่างแน่นอนนะครับถ้าหากเรามีการเรียนรู้แล้วก็ปรับเปลี่ยน เข้าใจนะครับเรานักเรียนเนี่ยก็จะ ได้รับ การเรียนรู้ที่เต็มที่นะครับเต็มที่เลยนะครับแต่ถ้าเกิดว่าปรับไม่ทันเนี่ยในอนาคตเนี่ยผมก็มองว่าจะลำบากก็อยากให้ผู้ปกครองเนี่ยลองเปิดใจ ลองรับแล้วก็ลองปรับเปลี่ยนดูนะครับผมขอบคุณครับ